ครับผม วันนี้มาพ้อกับว่าวครับว่าว จอจุฬา ผ้าพยอง ลักษณะว่าวอุ้ยงามนะครับพี่น้อง อันรุ่นนี้นี่บ่ต้องใส่หางแม่นบ่
บ่มีหาง
บ่มีหางบ่ได้ใส่หางรับประกันเลยแม่นบ่นี่ รับประกันด้วยฝีมือแม่นบ่
รับประกัน
ครับคือได้สร้างแล้วเรารับประกันเลยว่าบ่ ใส่หาง อันตัวนี้มันคือเป็นว่าแม่ลูกตินี่
แม่ลูกใน
อันคันแม่ลูกนี่จักบาทเนี่ยจักจักเท่าไหร่เนี่ย
จัก
ฮะ แล้วถ้าได้ฮู้คือกัน
บ่ทันฮู้บ่เคยขาย้
โอ ว่าวแม่ลูกนี่แม่ลูกแม่ลูกก็เท่เด้ล่ะเนาะ แม่ลูกบาดนี่ใส่ใส่ใส่เสียกเด่นเบอร์เดียวกันบ่เสียกแลนนี่
ว่า
เบอร์ใหญ่กว่า
รุ่นละรุ่นครึ่ง
แม่นบ่ โอ้ นี่ว่าแม่ลูกครับ แต่ว่าล้มเหมือนแล้วล่ะแต่เฮ็ดไว้ครับงามบ่แน่อาจสิมาอีก ใส่จังใดนะ ว่า นี่นะ โอ้นี่ โอ้ยตัวนี้เรางามนี่พอดีเลยเบาจุฬา หัวหัวนี่หมายความว่าใดเอาเอาลงมาเบิ่งกัน หัวเลยครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งหัวเรา นี่มันเป็นสูตรเลยบ่เป็นบ่นี่นายสร้าง
เป็นสูตร
โอ้สูตรคือหัวมันนี่สุดปัดซ้ำนี่ให้มันล่ม ล่มออกมันบ่
ใส่สุดก็ได้ใส่ทำนี่ซื่อ
เอาคือวางสั่น เฮ้ยมันเป็นสูตรเฮาเอง
เป็นสูตรเอง
โอ้งามนี่เมืองเมืองตั้งได้เนาะ โอ้เอาพอถือร่มซ้ำนี่ก็คือที่ไปเนี่ยคือที่ขึ้นแท้ อืมพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ฝีมือในสางครับบ่ต้องใส่หาง บ่ได้ผูกหางแต่ว่าถ้าได้ขึ้นฟ้าเบิ่งเด้แต่ว่ารับประกันเลยเบิ่งแล้วถ้าถือร่มในซื่อๆก็ ติงแล้ว อ่ามันสางไงเฮ็ดแลนไปนี่
เพราะมันมีธนูติด
เอาเฮ็ดธนูเอาหยังเฮ็ดธนูบาดนี่ เสี่ยวหยังมาเฮ็ด
อ่านั่นบ่ทันได้อยู่
หาเอาได้
มีสูตรห้างมีห้างเลย
หั่งมีมาห้างสิหาหั่งมีมาห้างมาเฮ็ดสิสูตรมันน่ะน่ะ
นั่น
เอาบาดนี้สูตรเฮาก็บ่เห็น หั่งมันเนี่ยเนาะ อ่าพี่น้องนี่แหละครับบ่าวสนุ
มีอยู่แมงน้อย
แมงน้อย
คนเอา
กลเอาอยู่ไสล่ะแม่เฮา เอาถ่ายสิสูตรถามไว้ถ้าเบิ่งบาดนี้ไว้ใส่สนูครับดื้อดื้อดื้อดึมดื้อดื้อดื้อดึมครับ จากผู้บ่าวครับ